องคมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องวิศวกรสังคมและนวัตกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ยั่งยืนในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องการยกระดับทรัพยากรมนุษย์เพื่อคุณภาพสังคมที่ยั่งยืนในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบสาม ได้กล่าวถึงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและความร่วมมือระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศในการขับเคลื่อนโครงการวิศวกรสังคมสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรมซึ่งเป็นมุมมองการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สร้าง soft skill ให้กับนักศึกษาโดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงที่ใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานผ่านกระบวนการ coaching ของคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาเองตลอดกระบวนการมุ่งเน้นความสำเร็จในการสร้างนักศึกษาให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม นอกจากนี้ยังร่วมรับฟังการเสวนาในหัวข้อวิศวกรสังคมและกลไกด้านวิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยผู้อำนวยการคณะผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมีผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจากสี่ภูมิภาคได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีร่วมเสวนาสร้างสรรค์พลังความร่วมมือในการสร้างนักศึกษาราชภัฏให้เป็นที่ยอมรับและเพิ่มโอกาสการมีงานทำด้วย soft skill ที่ผู้ประกอบการต้องการ